อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ พบกันเช้าวันนี้ วันพุธที่ 17 ธันวาคมแล้ว เวลา ติดปีกโบยบินไปอย่างรวดเร็วนะครับ เผลอแป๊บเดียว เข้าสู่ครึ่งหลังของเดือนธันวาคมแล้วนะครับ แล้วก็ จะเข้าสู่โหมด เขาดาวน์นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก่อนหน้านั้นก็ต้องเจอคริสต์มาสก่อนนะครับ ก็ ช่วงนี้ สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาก็ยัง ไม่มีทีท่าว่าจะ คลี่คลายหรือยุตินะครับ ก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะครับ ไปยัง ทหารหาญทั้งหลายที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับ อย่างกล้าหาญและก็เสียสละนะครับ ส่งกำลังใจให้พี่น้อง ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ ในพื้นที่ ความขัดแย้งตามแนวชายแดนหลายอำเภอในพื้นที่หลายจังหวัดนะครับ ก็ หวังว่า สถานการณ์จะ คลี่คลายนะครับ แล้วก็ได้ข้อยุติโดยเร็วนะครับ เพราะว่า นะ หนีไม่พ้นยังไงไทยกัมพูชาก็ยังเป็นเพื่อนบ้านกันต่อไปนะครับ เราเอง ทำงานอยู่ทุกวันนี้ ก็มี พี่น้องผู้ใช้แรงงาน ชาวกัมพูชาเข้ามา ทำงานนะครับ หาทำมาหาเลี้ยงชีพแหละนะครับ ส่งเงินกลับไป ดูแลครอบครัว ที่ประเทศบ้านเกิดก็ ยังไงก็เป็น เพื่อนบ้านนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัย ให้ได้ข้อยุติโดยเร็ว วันนี้พรุ่งนี้เลยยิ่งดีนะครับ แต่ นะเอายังไงก็ก่อนปีใหม่หวังว่าจะได้มีข่าวดีนะครับ ความรุนแรงนะครับ ความรุนแรงทั่วโลกเลยโอ้โห เหตุกราดยิงในออสเตรเลีย ในสหรัฐอเมริกา น่ากลัวนะครับ สังคม ช่วงหลังๆนี้เราก็เห็นความขัดแย้ง ทั้งในระดับ ส่วนบุคคลนะ ความขัดแย้งในเชิง ความคิดนะครับ แล้วก็ความขัดแย้งในระดับ ชาติ ไม่ ก็ต้อง ติดตามอย่างมีสตินะครับ ก็หวังว่า เรื่องราวต่างๆก็จะคลี่คลายไปนะครับยังไงก็ <laughs> โอ้โลกโซเชียลนี่เราได้รับข่าวสารมากมายในแต่ละวัน ก็เลือกรับแล้วกันนะครับเอา ส่วนเราก็ ยังไงก็ต้องมาพบกัน <laughs> ส่วนหนึ่งก็จะได้คลายเครียดนะเหมือนคลายความเครียด จากเหตุการณ์ที่มัน สร้าง ความวิตกกังวลให้กับตัวเรานะครับ <laughs> ก็ กีฬา ก็ยัง น่าจะเป็นเรื่องราวดีๆเรื่องหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราได้มีโอกาสได้ ผ่อนคลายนะครับบางทีก็เป็นความ รื่นรมนะ entertainment <laughs> แม้บางครั้งมันจะอาจจะไม่ค่อย entertain ก็ตามนะครับ <laughs> ซีเกมก็ยังเดินหน้าการโอ้โหทัพนักกีฬาไทยปีนี้ประสบความสำเร็จ ใน เกือบทุกประเภทกีฬานะครับ <laughs> ไม่ว่าโอ้แต่ก็ทีมชุดทีมชาติไทยแพ้ทีม มาเลเซียคู่ปรับเก่านะแม่แต่ว่ามาเลเซียไทยนี่ถือว่าเป็นมหาอำนาจ เซปักตะกร้ออยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็เพื่อนบ้านกันครับ ก็มีบ้างนะครับ คือชนะตลอดไปมันเดี๋ยวเพื่อนมาแข่งแต่ก็คงไม่มาแข่งกับเรากีฬาก็อย่างนี้แหละเขาก็พัฒนา นะครับขึ้นมาเช่นเดียวกันโอ้บางหลังๆนี่หลายประเทศนะครับโดยเฉพาะเซปักตะกร้อนี่ถ้าพูดถึงเซปักตะกร้อนะครับ เกาหลีใต้นี่ก็ยกระดับมาตรฐานขึ้นมา โอ้สู้กับทีมมหาอำนาจ ลูกก็เรียกว่าลูกหวายนะแต่ก่อนเป็นลูกหวายนะ <laughs> ตอนนี้เป็นลูกพลาสติกแล้วนะครับ ประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ วอลเลย์บอล หญิงทีมชาติไทยสร้างความสุขนำความสุขให้กับคนไทย อย่างท่วมท้นนะครับ ทีมนักวิ่งทีมกรีฑาของไทยก็โอ้สุดยอด จริงๆนะครับเรียกว่า โอ้เนี่ยพัฒนาการของนักกีฬาไทยในบางประเภทถือว่า ยกระดับขึ้นไป สู่ระดับ ไม่ใช่เฉพาะระดับเอเชียนะครับ ระดับโลกแล้วตอนนี้วอลเลย์บอลหญิงไทยนี่ถือว่าเป็น ระดับโลกแล้วนะครับ ก็ ยังพอมีกีฬามาให้ ผ่อนคลายนะครับในท่ามกลางความ ไม่สงบ ท่ามกลาง เรื่องราวความ ขัดแย้งนะครับความการ จะบอกว่าโจมตีใส่ร้ายป้ายสีกันก็เขาทำหน้าที่นะ ผู้ที่จะเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยไปทำหน้าที่สสนะเขาก็ทำหน้าที่แหละนะครับเราก็ รักใครชอบใครหรือเชื่อถือใครศรัทธาใครก็เลือกคนนั้นนะครับไม่เป็นไรก็ว่ากันไป พรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ กลางสัปดาห์นี้ไม่มีฟุตบอลลีกนะครับไม่มีทั้งลีกยุโรปแล้วก็ลีก พรีเมียร์ลีกนะครับ ไปเตะกันวันเสาร์เลยนะครับแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งกลางสัปดาห์หน้านะครับพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้มี โอ้โหน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับคู่ใหญ่ เรียกว่าคู่ใหญ่แล้วอย่าถึงว่าขั้นบิ๊กแมตช์เลยนะครับตั้งแต่วันเสาร์เลยนะครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบเชลซีหัวค่ำ ส่วนคู่ดึกนะ ลิเวอร์พูล ไปเยือนสเปอร์โอ้โหนะนี่คู่ใหญ่ แล้วก็วันอาทิตย์นะนี่ก็ <laughs> ต้องมาลุ้นนะว่าจ่าฝูง สัปดาห์นี้จะเปลี่ยนหรือเปล่าเมื่อ ปืนใหญ่อาร์เซนอลจ่าฝูงนะครับจะมาเยือน ลิเวอร์พูลนะครับแต่ไม่ได้เจอทีมลิเวอร์พูลนะ พบกับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันเพื่อนร่วมเมืองลิเวอร์พูลนะครับ นะ เสียวไส้แทนเดอะกันเนอร์จริงๆนะเพราะว่า ในเวลาเดียวกันก่อนหน้านั้นนะวันเสาร์นะ คู่อาร์เซนอลนี้เตะวันอาทิตย์นะครับวันเสาร์โอ้โห แมนซิตี้ได้เตะก่อนนะถ้าจำไม่ผิด เจอเวสต์แฮมยูไนเต็ด มีโอกาสสูงทีเดียวที่ แมนซิตี้จะชิงจังหวะขึ้นบัลลังก์จ่าฝูงก่อน สัปดาห์นี้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีคู่ วันอาทิตย์อีกโอ้นี่ก็ คู่ใหญ่ได้อะคู่ใหญ่ไหม คู่ใหญ่แหละ <laughs> แอสตันวิลล่าพบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้ โหสุดสัปดาห์นี้ ติดตามนะครับเดี๋ยว ใกล้ๆวันก็คงจะมี โอ้ช่วงนี้ นักเตะหลายทีมนี่ต้อง ไปรับใช้ทีมชาติ ในมหกรรมกีฬามหกรรมฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นส์คัพนะครับโอ้โหหลายทีมนี่เรียกว่าไปค่อนทีมเลยนะครับลิเวอร์พูลเองก็จะ ไม่มีโมฮาเหม็ดซาลาห์ ในพรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปอีกหลายนัดนะครับข้ามนี่ถ้า ทีมชาติอียิปต์ ผ่านเข้ารอบลึกๆนี่แล้วเผลอลากยาวไปถึงกลางเดือนมกราคมเลย ช่วงนั้นก็คงจะมีข่าว การซื้อขายนักเตะย้ายทีม ตลาด ฤดูหนาวนะ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับวันนี้ก็ ส่งความสุขให้พวกเราทุกคนแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องตาม แนวเขตชายแดน ในพื้นที่ ที่เกิดการปะทะกันนะครับก็ขอให้ปลอดภัยทหารทุกคนทุกท่านก็ปลอดภัย ทำหน้าที่ ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยได้อย่าง เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็เห็นข่าวความสูญเสียมาไม่เว้นแต่ละวันเราก็ไม่ดีแหละนะครับ ก็หวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีโดยเร็ว มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีด้วยกันวันนี้ สวัสดีครับ